สวัสดีครับพ่อใหญ่เมา ได้หยังมากินมื้อเนี่ย
เออ ขนม
เออ เลขเป็นตัวใดก็เลขของหันเนี่ย
ที่ดินก็มาขาย
เลขลาวได้ตัวใดมื้อนี้ เลขลาวเฮา
เด้อ
ฮะ
ขอไปขาย
เออ เขาไปขาย
นี่กรอบ หากรอบไปขายเลย
โอ้ ไปขายอะไรแถวจะได้กินวะ
กินกัน
มาหาแต่เช้ามื้อนี้มีเลขลาวให้บ่
มีอยู่
อยากได้เลขลาวนำเด้อมื้อนี้ ตัวใดก่อนเลขลาว
ลาว เว้ย โอ้ ไหนงานไหนไหน
เลขลาวไหม มีบ่ มีบ่
มีบ่ไหว มีมัน มัน
กิน กิน กินเลย กินจะแซ่บ เอาละครับ มื้อนี้น้าเมาย่างมาเองเด้อนะครับ มื้อนี้วันจันทร์นะครับ เลยลองถามเพื่อนบ้านให้นะครับ ตำลาวให้พี่น้องเอฟซีนะครับ เฮียเมา มีเลขลาวบ่มื้อนี้
เลขลาวมีอยู่เขา
ตัวใดครับ
มีงามอยู่อ่ะ มีงามเจ้าเนี่ยเนี่ย เหมือน
เลขลาวไหม
หมอเจ้าเนี่ย
อยากได้เลขลาวนำเฮียเมาเด้อมื้อนี้
นี่คือข้ามมาพี่ เออ ผมบอกว่าหวยที่ของมันวิ่งไปเรื่อย มันกลัวหรือเปล่าเอามาก่อน
มีบ่
เห็นเด็กอยู่
มีบ่เฮียเมา มีเลขลาวบ่มื้อนี้
เออ เลขลาวมีอยู่
ตัวใด ตัวใด
ปากมีหยัง ปากน้ำกิน
น้ำกินก่อนเนาะ เออ อันนี้มาว่ากินน้ำก่อนเด้อนะพี่น้อง ได้จะบอกนะครับ เดี๋ยวน้ำให้เพิ่น เอาได้ตังค์ให้เด้อ กินน้ำบอกเลยเด้อ
ครับ นี่มันก้านมันเป็นตาย
เพิ่นมาฮอดเมื่อกี้นะครับ เพิ่นเว้าสู่ฟังเลยนะครับว่า ไอ้เพี้ยนถามเพิ่น เพิ่นบอกว่า 943 นะครับ ระวังเด้อพี่น้อง งวดนี้ 94 นะครับ 93
เดี๋ยวเบิ่งเฮาพูดแล้ว
เราเว้าดูๆ นะ
เออ เอา
อ่ะ กินน้ำแบ่งกันกิน โอ้ ดีเลยยังเมาไหม
โอ้โห เดี๋ยวกัน
เอา เว้าให้ฟังแหน่
เออ เลขลาวมีอยู่ล่ะ
ตัวใดเลขลาว
บอกเด้อ
เออ
ถ้าว่ามีจักบาทก็ทานไปกัน มันไปเสียมันเด้อ เสียโลจ้า ตัวผ่า เสียยี่เบียร์วะ
ตัวใด ตัวใดเลขลาว
เจ้ามัน มันมีอันบ่ 63 นะ 62 ว่าของมันกี่ นี่หันนี่มันก็สี่ นี่กลาง เป้าเขาไปขาย เขาไปขายตรง เสีย โอ้ย มันนี่มันเสีย มันกอดลงนี่ลง นี่อยู่เจ้า ตัวนี้บาดนี้ นี่ วางนี่
ครับ เพิ่นมาเว้าเด้อ เพิ่นนี่เด้อพี่น้องนะครับ นี่เพิ่นเว้าอยู่นะครับ
มันนี่ โอ้ย ผู้ดี มันนี่พอ บักที่ผู้นึงนี่บ่ มันยังเท่าไหร่ มันก็อยู่ดี มันก็แยก มันก็อยู่ ถ้าถึงแต่นี่มันทำไปเลยล่ะ ทำไปตัวอยู่ ที่มัน งามกว่าหมู่ ตรงนี้มาเลย เอาเลยล่ะ ใบแดงหมดเลย แยกเลยลูก เนี่ย แยกที่เลย เดี๋ยวไปหา ถ้าออกบ่เอา คนบ่เอา แพ้อีคนเนี่ย มึงไปกามัน คือ กูนี่กันกับมึง ไปเห็นกี่ เออ ไปนู่น เออ วางกันนะ โอ้ย คนขี่ ได้เขาไปใส่บัตรเขาเนี่ย ไปเขาได้บัตรเขาแรกกันอย่างมึงอ่ะ เออ เจ้า
เอ้า ยี่เมา
มันขมล่ะ
ยาสูบเบิดแล้วบ่ ยาสูบ
ยาสูบเบิดนี่พอ เออ ยาสูบได้อยู่
เดี๋ยวเงินไปซื้อยาสูบเด้อมื้อนี้ เอาบ่
เอาอยู่ ซาวหนึ่ง
เออ ซาวหนึ่งเนาะ
ซาวหนึ่ง
ไปซื้อยาสูบเด้อ
ครับ
นะครับ น้าเมาเขามาเล่นนำแต่เช้านะครับ มื้อนี้ย่างมาบอกแต่เช้าเลย เลยขอตำลาวสู่พี่สู่น้องนะครับ เราให้ตำลาวเนาะ แล้วก็ให้เราละนะครับ
ดีอยู่
แล้วก็เว้าคักอยู่หั่นนะครับ
เฮ้ย
63 62 แล้วว่ะ
เออ
63 62 234 นะครับ เป็นเลขตำลาวของน้าเมาคนพิเศษเด้อพี่น้องนะครับ หรือสิไปล่องทางห้า ไปเที่ยวทางเวียดนามทางฮานอยก็ได้เด้อนะครับ เพราะว่าน้าเมาเคยออกทางนี้อยู่นะครับ ออกประจำอยู่
เออ โอเคครับ
ก็มาแบ่งปันนะครับ
เออ ไว้ เออ ได้อยู่ แต่ว่าเอายาสูบไปกัน ไอ้สูบไปกันก่อน
อยากเอา อยากได้เงินซื้อยาสูบบ่
ครับ
เดี๋ยวให้เด้อ เดี๋ยวหมอรวยสัมภาษณ์คำหนึ่ง เอา กินขนมถ่า เอากินขนมถ่าคำเดียว
เออ
กินขนมถ่าคำเดียว
เออ
ยังแล้วพอเลย สิลมเด้อ
อ๋อ ครับ
แบ่งไงล่ะ
วัดหนึ่ง
ใจดีไว้ยายเมา
โอ้โห เดี๋ยว
เห็นไผก็แบ่งเลย มีหยังเราก็แบ่งนะครับ ว่า
ครับ
โอ้ยครับ กินเหล้าเลย
อยู่
คุณว่ากินนำกันเถอะนะครับ
เชื่อผมก่อน
ไอ้ก็มาของหวานอยู่แล้ว
คุณขาดูสิ ถึงไม่ยังมันมันจะด้วย มันบ่มีเลย มันบ่เศร้า บ่จมมึง โอ้โห ผมเรียกมัน มึงไปยันเด้อ
เออ
นั่งไว้เด้อ
เออ นี่ไอ้เมาสิไปซื้อยาสูบบ่
เออ ไม่สูบ ยังไปสูบกับเขาแล้วล่ะ
ฮะ
ไปยับเพี้ยนไป
เออ เออ เออ
เออ เดี๋ยวมากิน กี่กินเลย
อย่าไปถิ่มเด้อ
เออ เขามี
เออ เอาไปซื้อยาสูบเด้อ
เออ ยาสูบ
ยังมาไปซื้อยาสูบเด้อนะครับ ยาสูบเบิดเพิ่นว่านะครับ ไปแล้วเด้อนะครับ สำหรับน้ำเมาคนพิเศษนะครับ นี่ ไปแล้วนะครับ ได้เงินก็ไปแล้วพี่น้องนะครับ น้ำเมา <laughs> ก็มาหาหมอรวยแต่เช้านะครับ มื้อนี้น้ำเมามาแบ่งปันแนวทางนะครับ ก็เดี๋ยวหมอรวยขึ้นตัวเลขให้นะครับ ว่าเพิ่นให้ตัวใดนะครับ ก็ขอเพิ่นตำลาวนะครับ มื้อนี้เพิ่นให้เงินเพิ่นไปซื้อยาสูบนะครับ ยาสูบเบิดว่าซั่นเพิ่นว่า ย่างไวๆนะครับ สำหรับน้ำเมาคนพิเศษ ไปแล้วครับ สำหรับน้ำเมา เพิ่นเคยมาให้แนวทางหมอรวยนะครับเนาะ ก็ถือว่าเพิ่นให้จะแจ้งนะครับ วันนี้ขอตำลาวเลยนะครับ แต่ว่าระวังเด้อพี่น้องนะครับ น้ำเมาเว้าดูๆเด้อพี่น้องนะครับ ว่า 94 นะครับ 93 943 นะครับ เราว่า ถือว่าเราเว้าดูเว้าหลายเทื่อนะครับเนาะ มางวดก่อนก็เว้า 94 นะครับ งวดนี้ก็ยังมาเว้าอีกคือเก่าอยู่นะครับ ก็น่าจะค่อนข้างเว้าดูนะครับ ก็ลองระวังไว้เด้อนะครับ 94 93 นะครับ สำหรับน้ำเมานะครับ แต่เพิ่นเว้าดูๆจั่งซี้ แต่เก่าก็แม่นมักจะมารัฐบาลไทยนะครับ ยังคราวเดียวพี่น้องเอ้ย ไปฮอดพุ่นแล้วครับพุ่น ฮอดทางเทิงแล้วนะครับ บ่รู้จะได้ซื้อยาสูบบ่ หรือสิไปแจกพี่น้องเบิดเนาะ น้ำเมาแล้วมาแจกเด้อนะครับ ให้ไฟแล้วก็มาแจกนะครับ